ทรายแมวเบนโทไนท์ ป้องกันแบคทีเรีย ดับกลิ่นได้ดี จับตัวเป็นก้อน ทำความสะอาดง่ายค่ะ ลองซื้อมาใช้ดูนะคะ น้องนาขวัญชอบทรายแมวเบนโทไนท์มากๆเลยค่ะ สนใจสั่งซื้อทรายแมวเบนโทไนท์จิ้มที่ตะกร้าหน้าคลิปเลยนะคะ น้องนาขวัญมีห้องน้ำหรือกระบะทรายแมวอยู่2อันค่ะ น้องจะใช้ทั้ง2อันเลยนะคะ มีขอบสูงป้องกันทรายกระเด็นสนใจสั่งซื้อจิ้มที่ตะกร้าเลยนะคะ มีหลากสีให้เลือกค่ะ